สวัสดีครับ พจน์พรีเมียร์มาแล้ว มาพร้อมบทวิเคราะห์บอลสุดแม่นยำ การันตีคุณภาพโดยหนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลจัดมาหนึ่งคู่ทุกวันส่งถึงมือท่านแน่นอน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ วันนี้ย้ายไปลุ้นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้กันบ้าง กับคู่นี้เลยแซมบ้าบราซิล เปิดสนามอิไตปาวาอารีนา รับการมาเยือนของเปรู คิกออฟตอนเช้า 7:30 ครับ คู่นี้ตามสถิติบราซิลดีกว่าเยอะ ชนะมาโดยตลอด แต่รอบนี้ต่างออกไป เพราะนักเตะบราซิลจากอังกฤษไม่มาเตะทีมชาติสักคน มีเนย์ม่าร์จากปารีสแซงต์แชร์กแมงเป็นตัวชูโรงอยู่คนเดียว โดยน้าแมวหวานเจี๊ยบวิเคราะห์ไว้ว่าเกมนี้บราซิลหนักแน่ด้วยตัวผู้เล่นที่จำกัดทำให้การเก็บ 3 แต้มค่อนข้างยาก เจอเปรู ทีมที่มีเกมรับค่อนข้างเหนียวแน่น น่าจะมายันเสมอบราซิลได้แน่นอน คู่นี้ขอลองเปรูสู้ยิบตา น่ามีแต้มกลับบ้านครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากหนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลกดติดตามเพจพจน์พรีเมียร์ได้นะครับ เพื่อรับข่าวสารและโปรแกรมฟุตบอลเด็ดๆ และคืนนี้ทีเด็ดรอบดึกมีให้ลุ้นทุกวันในช่องพจน์พรีเมียร์นี้เลยฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับ วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีกำไร แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ